ฝากไปถึงคุณแม่บุญส่งชินโชติด้วยนะว่าแก้ไขปัญหาให้เรียบร้อย
แล้วกลับมาอยู่บ้านได้บ่
น้ำไม่ท่วมขัง
กรุงเทพอยู่
ให้กลับมาบ้านด้วยนะเพราะว่าทีมงานคิดถึงคุณแม่บุญส่งมากเลยโอเค
สวัสดีค่ะ
โครงการก่อสร้างถนนคอสลพร้อมปรับปรุงร่องระบายน้ำหมู่หนึ่งค่ะ
โครงการนี้นะครับได้รับการอนุมัติงบประมาณนะครับโดยคณะผู้บริหารนะครับท่านนายกอาทิตย์คณะพันธ์นะครับและก็ทีมคณะผู้บริหารนะครับซึ่งท่านสบตหมู่ที่หนึ่งนะครับท่านพิทักษ์
คุณพ่อพิทักษ์
คุณพ่อพิทักษ์คุณสวัสดิ์นะครับได้เสนอโครงการนี้เข้ามานะครับโดยเสนอโครงการผ่านมาทางท่าน ปลัดนะครับเจ้าที่งบประมาณนะครับเป็นโครงการจ่ายขาดเงินสะสมนะครับ ปริมาณงานนะครับก่อสร้างโครงการเสริมเหล็กนะครับกว้างสี่เมตรยาวห้าสิบเจ็ดเมตรนะครับและพร้อมปรับปรุงร่องระบายน้ำหนึ่งหนึ่งงานนะครับที่เราเห็นนะครับแต่ก่อนนี้เป็นน้ำท่วมนะครับ งบประมาณที่ทางสภาอนุมัตินะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับก็ได้ทางท่านนายกก็ได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับอนุมัติเริ่มการก่อสร้างครับเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมานะครับท่านได้ดูฝนพอดีนะครับ เนี่ยก็ตามสภาพที่เราเห็นนะครับแต่ก่อนนี้แถวนี้จะเป็นน้ำท่วมขังนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เลยดูพอดีนะครับ
ฝากไปถึงคุณแม่บุญส่งชินโชติด้วยนะว่าแก้ไขปัญหาให้เรียบร้อย
แล้วกลับมาอยู่บ้านได้บ่
น้ำไม่ท่วมขัง ให้กลับมาบ้านด้วยนะเพราะว่าทีมงานคิดถึงคุณแม่บุญส่งมากเลยโอเค
ชาวบ้านอยู่ในเขตพื้นที่นี้บอกว่า พอใจในการแก้ปัญหานะครับแก้ปัญหาได้ถูกจุดครับ ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับที่ดูแลนะครับ
ขังเวลาฝนตกนะครับ ตรงนี้จะไม่สามารถสัญจรไปได้นะครับและทีนี้ปัญหาก็คือว่า ตรงนี้ที่น้ำเคยออกนะครับชาวบ้านได้ถมที่แล้วไม่มีที่ระบายนะครับทีนี้ทางท่านนายกนะครับก็มีดำริว่าทำยังไงนะครับจะได้แก้ปัญหา เอาน้ำส่งออกแก้ปัญหาให้ชาวบ้านได้นะครับกองช่างนะครับโดยนายช่างนิรุตนะครับนะครับได้มาออกแบบนะครับทำการยกระดับถนนนะครับเอาน้ำจากตรงนี้นะที่ต่ำเอาออกไปตรงนู้นนะครับแล้วก็ดำเนินการวางระบบ ท่อส่งน้ำใหม่นะครับ ปกติน้ำน้ำจะมาอย่างนี้นะครับน้ำมันอย่างนี้นะครับทีนี้เราก็ ยกระดับใหม่ ออกไปทางนี้นะครับแล้วก็สภาพปัจจุบันนะครับหลังจากฝนตกติดต่อกัน สามสี่ วันนะครับรู้สึกว่าจะจะแห้งสะอาดสะอ้านนะ
อ่าเสียงก็มี
ดี
ดีขึ้น
น้ำ น้ำค่ะ
น้ำบ่ขังความ
ดีกว่าแต่ก่อนอยู่บ่ครับแต่ก่อนขนาดความขังเนาะ
ดีเยอะเลย ดีมาก ๆ เลย
ครับ
รวมจังตกแต่มือก็มาก็บ่ขังแล้ว
เขาสบายเนาะ
แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดเนาะ ต้องขอบคุณท่านนายกค่ะแก้ปัญหาได้ตรง
ก็ได้รับการประสานจากท่านสบตพิทักษ์พลสวัสดิ์ ว่าหมู่ที่หนึ่งนี่ขอโครงการคอนกรีตเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง ซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังมานาน กว่า หกเจ็ด ปีแล้ว ทีนี้มีโอกาสเข้ามาทำหน้าที่ก็ แก้ไขปัญหาให้พี่น้องหมู่ที่หนึ่ง เพื่อให้เสร็จเรียบร้อยไม่มีปัญหาต่อไป โครงการของเราจะมี ทุกหมู่บ้านนะครับ วันนี้ก็ ออกมาสรุปผลงานกัน
ครับ ครับ
หนูประธานสภา สายสมร พรหมลาย สอบตหมู่ที่สิบ มื้อนี้ได้ลงตรวจถนนกับทีมงานท่านนายกอาทิตย์ คณะพันธ์ ซึ่งได้รับงบประมาณจากท่านนายก อาทิตย์ คณะพันธ์ ในปีงบประมาณ หกห้า ตอนนี้ได้เฮ็ดถนนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณค่ะ
เข้าใกล้ๆก็
ผมในฐานะรองนายกนะครับอบตท่าเมืองนะครับ ขอขอบคุณท่านนายกอาทิตย์คณะพันธ์นะครับ ที่ ผลักดันงบประมาณอ่าซึ่งถนนเส้นนี้นะครับ บอกว่ามีคนอยากเห็นนะครับว่ามันเป็นถนนเชื่อม ระหว่างหมู่สองหมู่สิบนะครับ ก็เว่าเรื่องงบประมาณก็ดึงกันไปกันมาอย่าไปลงหมู่อื่นแต่ท่านนายกอาทิตย์ว่าน่าจะสมควรนำมาลงเส้นนี้เพื่อให้ประชาชน สัญจรไปมาสะดวกครับก็คือหมู่สองหมู่สิบเป็นโครงการรวมนะครับก็ ประสบความสำเร็จครับก็ขอขอบคุณนะครับทั้งทีมพ่อกองสร้างท่านปลัดนะครับผู้ดูแลงบประมาณนะครับการงบประมาณการทั่วถึงนะครับทุกหมู่บ้านนะครับ ให้ไว้วางใจทีมนายกอาทิตย์คณะพันธ์ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหมองเป็นลูกร่างที่ไปมากไปยากลำบาก
ครับ
ตรงนี้
ครับ
ครับสำหรับถนนลูกร่างเส้นนี้เนาะ
หมู่สองหมู่สิบออกออกบ้านย่ายย่ายเบญจมาศ
พี่น้อง สัญจรไปมา
ไปหมู่เจ็ดมัน
ด้วยความ
หมู่สองหมู่สิบเสี่ยมไม่หมู่เจ็ด
ยากลำบาก แล้วก็ พอดีมีพี่น้องเฮาได้เอา
เด่น
ดินมาลงแต่ว่ามันก็มีปัญหาเวลาฝนตกเข้ามามันเฮ็ดให้ ไปยากลำบากทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเมืองก็ทราบปัญหาแล้ว เมื่อนี้พร้อมด้วยท่านปลัดผอ.กองสร้าง
ครับ
สร้างโยธาได้เข้ามาเบิง ซึ่งจะเข้าดำเนินการ หลังจาก เบิดหน้าฝนไปแต่ว่ากะอยู่ประมาณบ่เกินกลางเดือนตุลาฝากไปยังพี่น้อง
เข้าใจเข้าใจ
หมู่สองหมู่สิบนี่ล่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณคุณไก่ยางเนาะเพราะว่าทั้งนายกนี่ก็รับทราบอยู่แล้วล่ะ ใจเย็นอีกจักหน่อย ดูแลให้ พี่น้องของเฮานะครับทั้งหมู่สองหมู่สิบโดยเฉพาะอย่างยิ่งเซียนนี่ล่ะสิได้ก้อนหมู่เนาะครับเนาะ
เนี่ย ถนนเส้นนี้นะครับ แต่ก่อนนี่นะครับเป็นถนนเชื่อมระหว่าง หมู่สิบมาหมู่สองนะครับ ท่านสมัยตะกี้ท่านประธานสภาเนาะเพิ่นก็อยากได้ประจำมาสำเร็จปีนี้นะครับโดยการอนุมัติงบประมาณนะครับของสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเมืองเฮานะครับโดยท่านสายสมรนะครับโดยการ เสนองบประมาณและก็อนุมัติโดยท่านนายกอาทิตย์คณะพันธ์นะครับ
รอมา หลายสมัยแล้วค่ะบ่จบจักเทื่อมาจบอยู่ที่ท่านนายกอาทิตย์ขอขอบคุณท่านนายกอาทิตย์ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายอาทิตย์คณพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเมืองครับ
สวัสดีครับผมนายไทยทวีบุญมาปัดรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเมืองครับ
สวัสดีครับผมนายพิทยาจิรันพันธ์ครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเมืองครับ
ครับผมนายนิรุตสุวรรณรังสีนายช่างโยธาเป็นผู้ควบคุมงานครับผม
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจุฑารัตน์คำตาเป็นเลขานุการนายก อบตท่าเมืองค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางเพลินศรีบัวลา เลขานายกอบตท่าเมืองค่ะ
สวัสดีครับ ผมอุทัยเวียงสมศรีครับที่ปรึกษานายกครับ
ครับสำหรับวันนี้ คณะผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลท่าเมือง พร้อมด้วย ช่างโยธาได้มาลงพื้นที่เนื่องจากว่า ในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์การบริหารส่วนตำบลท่าเมืองเราได้สร้างถนนคอนกรีตโครงการแรก หมู่สามบ้านโอดครับ บัดนี้ก็ทำให้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ถือว่า เราแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้อง บ้านโอด ตามเป้าหมายที่เราเข้ามาทำงานครับขอบคุณมากครับ
มาเฮ็ดทางคอนกรีตให้เที่ยวเป็นยังไงดีอยู่บ่
ดีดีครับดีดีสะดวกสบายดีอยู่บ่ได้มื่นขี้ต้มอีก
แต่ก่อนนี่กินขี้ต้ม
แม่แม่เป็นขี้ต้มเละ ทางบ่ดีหลายอย่างนี้สะดวกสบายแล้ว เยี่ยมเยี่ยมครับสุดยอดเลย
แก้ปัญหาเรียบร้อยเนาะครับ
แก้ปัญหาดีครับ ขอบคุณอบตท่าเมืองครับ
ครับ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  วันนี้ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเมือง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ท่านผอ.กองช่างและช่างโยธา ได้มาตรวจผลงานในการสร้างถนนคอนกรีตบ้านนาดีหมู่ที่สี่ซึ่งประสานงานโดยท่านอบต.เทอมบุญครอง วันนี้ได้ดำเนินการสร้างคอนกรีตให้เรียบร้อยแล้วครับผมครับครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจุฑารัตน์คำตาเลขานุการนายกอบตค่ะ ค่ะก็ร่องระบายน้ำนะคะสำหรับหมู่ห้าค่ะ
ซอยบ้านนายรังสรรค์แดนพันธ์
ซอย
ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว ให้ท่านผอ.กองช่างได้เพิ่มเติมหน่อยครับ
ชี้แจงไปอ้าวขอรูปรอค่ะไฟแรงค่ะเชิญค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ตามที่นายกอาทิตย์คณะพันธ์และผู้บริหารนะครับและสภาอนุมัติดำเนินการนะครับเป็นเงินจ่ายขาดเงินสะสมนะครับแต่ก่อนนี่นะฮะ เส้นนี้จะมีน้ำท่วมขังนะครับน้ำเสียจะไหลมาทางนี้จะไม่มีจะไม่มีที่ระบายออกไปนะครับ ทางคณะผู้บริหารนะครับและก็ทางสภาได้อนุมัติให้กองช่างสำรวจนะครับแล้วก็ตั้งงบประมาณเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับ ชาวบ้านนะครับโครงการนะครับเป็นโครงการก่อสร้างร่องระบายน้ำสายบ้านนายรังสรรค์แดนพันหมู่ที่ห้านะครับจะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับช่วงแรกนะครับจะอยู่จะอยู่ตรงเส้นนี้นะครับจะเป็นวางท่อ พี วี ซี ขนาดสี่นิ้วนะครับความยาวหนึ่งร้อยแปดเมตรนะครับอันนี้คือช่วงที่สองนะครับวางท่อระบายน้ำกสลนะครับพร้อมบ่อพักนะครับ งบประมาณนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับหลังจากที่ได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วนะครับเดี๋ยวท่านนายกนะครับจะพาเราดูนะครับว่ามันแก้ปัญหาน้ำเสียได้หรือเปล่านะครับผมขอบคุณครับผม
ใครใครควบคุมงาน
ฝีมือนะครับช่างนิรุตนะครับช่างโจ้รูปหล่อนะครับ เป็นผู้ควบคุมงานอยู่ที่นี่นะครับเป็นผู้ดูแล ปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อชนิสาดอกจรินนะคะปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเมืองค่ะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่งบประมาณค่ะ ก็อนุมัติตาม ที่ชาวบ้านเดือดร้อนนะคะ
อบต.สุพิษ
ค่ะอบตสุพิษคำป้องนะคะก็ชาวบ้านทำหนังสือมาว่าเดือดร้อนก็ดำเนินการเข้าสภาเข้าแผนนะคะ
คำป้อง
แล้วก็อนุมัติมา ตามที่ท่านผอได้เรียนไปเมื่อกี้นี้ค่ะ
ขอบคุณคร
คุณท่านนายกอาทิตย์
ับขอบคุณครับ
น้ำ มีน้ำขังนะครับเพราะว่าออกแบบมาเพื่อให้มันตกตะกอนนะครับถ้าเราทำเสมอกันปุ๊บนะครับเสมอท้องร่องกันปุ๊บโอกาสที่ท่ออุดตันนี่มีสูง
สวัสดีครับ ผม อาทิตย์คณพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเมือง พร้อมคณะผู้บริหาร ท่านผอ.กองช่าง ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเมือง ช่างโยธาอบต.ท่าเมือง วันนี้ได้ ลงพื้นที่เพื่อมาตรวจสอบ ผลงานโครงการสร้างถนนคอนกรีต ซึ่งได้รับการประสานงานจากสอบต.วิจิตราอินทวัฒน์สอบต.หมู่ที่หก เพื่อนำงบประมาณมาสร้างถนนคอนกรีต สายรอบวัดบ้านโนนสว่าง ซึ่งวันนี้ก็ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ครับโครงการก่อสร้างของอบตท่าเมืองนะครับโดยท่านนายกอาทิตย์คณพันธ์นะครับโครงการชื่อโครงการนะครับโครงการก่อสร้างธุรกิจเสริมเหล็กสายรอบวัด โนนสว่างหมู่ที่หกนะครับขนาดกว้างสามเมตรห้าสิบนะครับยาวหนึ่งร้อยเมตรนะครับหนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตรนะครับหรือพื้นที่ดำเนินการไม่น้อยกว่าสามร้อยห้าสิบตารางเมตรนะครับงบประมาณนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับก็ดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับก็แล้วเสร็จตามสัญญานะครับ สะดวกสบายก็เก่าอยู่นะครับปู
ครับดีกูเก่าโดยโยม
ดีก็เก่า ครับสะอาดสะอาดดีนะปู
ถ้าขางบ้านสะอาดจะก้อนแข็งแรงออกตัดตามหมู่บ้านบัด
ครับปูยังแข็งแรงอยู่ครับ
ครับมื้อนี้ก็พา ทีมงานคณะบริหารพร้อมด้วยท่านผอ.กองสร้าง ท่านปลัดอบต.ทางโยธาอบต.มาลงพื้นที่ เพราะว่าได้นำงบประมาณ ปีหกขามาเฮ็ดถนนคอนกรีตหมู่ที่เจ็ดบ้านนาคำภูฮี แต่ยังบ่ทันสุดก็สิเฮ็ด ต่อไปจนเสร็จสิ้นพุ่นล่ะ กามื้อนี้ท่านสบต.อยุธยาสบต.หมู่เจ็ด ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่ประสานงบประมาณมา เชิญท่าน
ครับผม สวัสดีครับผมอยุธยาสารวงศ์สวตหมู่เจ็ดนะครับผู้ฮี ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านนายกท่านที่ปรึกษาทุกทุกท่านที่มีส่วน ผลักดันสนับสนุนให้ทางถนนคอนกรีตเพิ่นปีที่แล้วเพิ่นดันให้มาได้ สองเส้นสองสองสายก็คือแปดสิบเมตรและก็สี่สิบเมตรซึ่งท่านนายกเพิ่นเมตตา ให้เฮามาก็ผมในนาม ตัวแทนของพี่น้องนาคำภูฮี สี่ร้อยเจ็ดสิบสองคนก็ขอขอบคุณท่านนายกกับทีมท่านปลัดทุกทุกท่านที่มีส่วนร่วมขอขอบคุณหวังอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับความความอนุเคราะห์หรือความเมตตาจากทีมงานหรือท่านนายกอีกเทื่อนึงเพราะว่า <coughs> บ้านผมนั้นเหลืออีกประมาณสองกิโลจังสี่เบิดก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ท่านที่อนุเคราะห์ก็ขอขอบคุณแทนพี่น้อง หวังอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับความอนุเคราะห์อีกครับขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณแทนพี่น้องครับผมขอบคุณครับ
นอกจากถนนคอนกรีตนะครับ หลังจากเบิดฝนกสิเขาซ่อมแซมถนนลูกรังทุกหมู่บ้าน ช่วงนี้ก็ไปยากก็ขออภัย อดสาเงียนกินคาตางขิง อดสาเงียนกินลิงตางกระต่ายอดสาบอกกับผู้หายซ้ำพ่อพุ่นผู้รอ
เฮ้
สุดยอดสุดยอด
อารมณ์ได้ สุดยอดสุดยอด
วันนี้คณะผู้บริหาร พร้อมด้วย ท่านปลัดผอ.กองช่าง ช่างโยธาลงพื้นที่หมู่แปด เพื่อมาตรวจโครงการถนนคอนกรีตโครงการแรก ว่าการก่อสร้างเป็นยังไงเรียบร้อยไหม ส่วน ด้านขวามือผมเนี่ยยังเป็นลูกรังอยู่ จะปรับให้ประมาณกลางเดือนตุลา ก็ให้พี่น้องบ้านหนองยางเขาฟังนะเพื่อจะได้เข้าใจคอนกรีตหนองยางเรามีสองโครงการ โครงการแรก อยู่โน่นบ้าน โครงการสองอยู่บ้านใหญ่ ลูกรังก็สิแก้ไขปรับให้หลังจากประมาณกลางเดือนตุลา
ครับสวัสดีครับ มื้อนี้นะครับท่านนายกอาทิตย์คณะพันธ์นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเมืองนะครับของทีมงานเพิ่นนะครับของท่านปลัดท่านรองนายกนะครับผมท่านที่ปรึกษา ทีมงานเพิ่นนะครับมื้อนี้โชคดีนะครับมาพ้อ อดีต นะครับท่านสอบตนะครับท่านสุพิษนะครับว่าที่กำนันตำบลท่าเมืองนะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ท่านเป็นห้องพยาบาลเนาะนะครับตัวนี้นะครับท่านนายกอาทิตย์นะครับ ซึ่งเดิมนะครับเป็นถนนลูกรังนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับท่านท่านนายกเพิ่นได้จัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับมาลง ตัวนี้ของเฮาบันหมู่หมู่ หมู่แปดน้องย่างนะครับจะได้อยู่สองช่วงนะครับตัวนี้เป็นเอิ้นเส้นเส้นในบ้านบ้านใหญ่นะครับอีกเส้นหนึ่งอยู่ข้างนอกที่เราไปเมื่อกี้นี่นะครับซึ่งในโอกาสต่อไปนะครับท่านนายกอาทิตย์เพิ่นสิ นี่เพิ่นเข้าแผนนั่นละครับตัวนี้เพิ่นก็สิให้มันสุดไปฮอดเชื่อมกันพุ่นละนะครับผม ก็ในโอกาสนี้ก็ขอบคุณท่านนายกเพิ่นนะครับที่มาเบิ่งมาเบิ่งแย่งพี่น้องบ้านเฮานะครับ
ผมนายนิรุตสุนรังสีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารท่านนายกอาทิตย์ธนพันธ์ ท่านปลัดชนิสาดอกเจดีย์ท่านรองนายกท่านที่ปรึกษาและท่านผอกองช่างครับพร้อมด้วยท่านเลขาท่าน ที่ปรึกษาครับ พอดีท่านนายก ได้มาตรวจสอบโครงการจ่ายขาดเงินสะสมของบ้าน ท่าเมืองหมู่เก้า
ท่าเมืองหมู่เก้า
ครับโดยการประสานงานของ ท่านอบตบุญชิต พลลาดพลลาดครับ
พลาด
ทำถนน ดินนะครับสาย เส้นวัดป่าเมืองม่วงตัดไป วัดป่าหนองไฮนะครับ
เอ่อสำหรับทางเส้นนี้ ท่านสบตบุญชิต พร้อมด้วย ท่านพระครู สุภัทรธรรมโมภาส เจ้าอาวาสวัดป่าหนองไฮ ได้เสนอโครงการไปยังอบตว่า อยากเฮ็ดถนนเชื่อมจากวัดป่าหนองไฮ มาเชื่อม วัดป่าเมืองม่วง
ขอบคุณท่านนายกอาทิตย์นะครับอาพันธ์นะครับแต่ก่อนสนิทนะครับจะเป็นถนน เขาเอิ้นมาทางเกียนเกวียนเก่านะครับกว้างอยู่ประมาณสองเมตรสามเมตรบางช่วงนะครับแล้วก็ถนนเส้นนี้นะครับ แต่ก่อนนี่นะครับที่ค่อนข้างสีบ้านเขาเอิ้นมาหก แล้วก็บ่ปลอดภัยนำนะครับหลังจากที่เฮาได้ท่านนายกอาทิตย์เพิ่นได้เอางบประมาณปรับปรุงนะครับ กว้างประมาณหกเมตรนะครับไปมา สะดวกนะครับแต่ว่าตอนนี้เส้นนี้ยังยังบ่ทันได้แล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับเสร็จสมบูรณ์ก็คือสีลงลงล่างแล้วก็ลงหินคูขึ้นนายกอาทิตย์ว่านะครับจะเป็นทางลัดระหว่างบ้านสว่าง มาบ้าน ท่าเมืองนะครับย่นระยะเวลาได้ใกล้ขึ้นราคาเป็นหนึ่ง สองนะครับเป็นหม่อง ถนนผลทายพืชผลทางการเกษตรได้นำนะครับสามเป็นหม่อง แถวนี้ กระซ้ำมาซูเปอร์มาร์เก็ตซะเป็นหม่องเก็บเก็บ เอาของไทยบ้านเฮานะครับขอบคุณท่านนายกอาทิตย์ไปณโอกาสนี้นํครับขอบคุณครับ
คันคันมันกว้างจังสีแล้วนั่น ยังยับหัวเขาเด้อพี่น้อง เพราะว่าคันถ้ายับหัวเขานี่มันสิแคบ แคบแล้วก็เฮ็ดถนนคอนกรีตบ่ได้นะครับ
ยาก อยู่ค่าหนึ่ง <laughs> อยู่ค่าหนึ่งครับท่านนายกอยู่
ซอยกันให้มันกว้างไว้จังซี่ล่ะนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่สละทีนะครับทุกท่านทุกคนนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้วนขอระบบละ
เป็นจิ๊กซอรวมต่อใจเธอ